ป้าจะทำน้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะ มาค่ะ มาทำกัน เราไม่เน้นเผ็ดนะคะ เราเน้นอร่อย ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ใช้จิ้มลูกชิ้น เพราะว่าพริกเป็นพริกสด ใส่น้ำตาลลงไป ไม่ตำเยอะเพราะว่าลูกชิ้นมีไม่เยอะ ค่ะลูกชิ้นป้าลวกไว้แล้ว ใส่มะนาวลงไป ตบท้ายด้วยน้ำปลา เป็นไงมั่งคะ สวยไหมคะ สีสวยไหม พริกเขียวมันก็อาจจะสีสันไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่า ความอร่อยนี่ต้องอร่อยแน่นอน อันนี้ที่วางสากค่ะ ที่วางสากก็ทำเองค่ะ ต้องเอาให้หมด ความอร่อยมันจะอยู่ก้นครก เป็นไงคะ หน้าตาดีไหม น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ชิมสิ หน่วยกล้าตาย ดูสีหน้าว่าจะอร่อยไม่อร่อย อร่อยขั้นเทพ